ก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งเนี่ยบทสนทนาคำพูดแนวทางเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมจากที่เคยเป็นคล้ายๆว่าเป็น partner กัน
ครับ
มันกลายมาเป็นเจ้านายลูกน้อง
อ่า
คุณควรจะไปทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องที่เร่งด่วนไอ้ VAR เนี่ยมันเป็นส่วนประกอบแต่ไอ้สิ่งที่มันควรทำก่อนมันคืออะไร
ถูกต้อง
มันก็มีสิ่งที่มันพิสดารขึ้นมาอีก
ครับ
ก็คือมีการเถียงกันอีกว่าค่า production ใครจ่าย
ดีลนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าใครซื้อลิขสิทธิ์จ่ายค่า OB ให้ด้วย
พี่ว่านะตอนนี้สำคัญที่สุดคือตัวนายกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแข็งแกร่งแข็งแกร่งแค่ไหนคุณไม่ใช่คุณโล้ไปโล้มาตอนนี้ในวงการเขาคุยกันเล่นๆนะ
อ่า
ว่ามันจะไม่ครบเทอมนะไม่มีนายกสมาคมคนไหนไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็นายกสมาคมตอนจบเนี่ยสมไม่สวยทั้งนั้นเลยนะ
สวัสดีพี่เบิ้ลครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่คคคตอนที่2กับพี่เบิ้ลแล้ว
คอคอคอ
คคค
คอกแคกคุย
ครับผม สุดยอดนะฮะวันนี้เนี่ย
ถ้าเป็นคออย่างอื่นไม่ได้เลยนะ
ถ้าคออย่างอื่นนี่อาจจะติดเลทไปหน่อยพี่ วันนี้ชวนพี่เบิ้ลมาไม่ได้มีอะไรมากครับ
ครับ
เรื่องประเด็นนี้ก็ต้องคุยกับพี่เบิ้ล นะเรื่องของการทำงานของสมาคมฟุตบอลผมจะพาดคลิปนี้ว่ายังไม่เริ่มก็เกือบร่วงแล้ว
แน่ ไม่แล้วอยู่เฉยๆไม่ชอบเหรอชอบให้มีทัวร์มีอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่คือผมว่าแฟนบอลอยากรู้
อ๋อ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะว่าย้อนกลับไปเนี่ยวันที่เขาวันที่ทีมนี้ที่เราเรียกว่าทีมอเวนเจอร์บอลไทยเนี่ย
โอ้โห
มาเปิดตัวที่จะมาเป็นลงเป็นนายกเป็นสภากรรมการเนี่ย
อเวนเจอร์สุดท้ายมันก็ตายนะ
คือณวันนั้นเนี่ย
ไอออนแมนอะ
<laughs> ตายมันต้องแพ้ธานอสก่อนนะวันนั้นเนี่ยผมว่า 95% เนี่ยเห็นว่านี่คือแสงสว่างบอลไทย
ครับ
มีบางส่วนโดยเฉพาะพี่ชายของผมเนี่ยบอกว่าให้ปีเดียว เลิก วันนั้นทำไมถึงคิดว่าปีเดียวน่าจะ
ไม่ ได้เชิงว่าให้ปีเดียวเลิกแต่มันความหมายเดียวกันหรือเปล่าวะ
วันนั้นพี่เบิ้ลเป็น
วงแตกวงแตก
น่าจะเป็นคนที่ไม่กี่คนที่บอกว่าชุดนี้ปีเดียววงแตก
มันก็ไม่ใช่พี่คนเดียวนะมันก็มีคนอื่นด้วยจากการวิเคราะห์เพราะว่าเราดูว่าสไตล์การทำงานของแต่ละคนเนี่ยเขาไม่น่าจะทำงานด้วยกันได้นาน
ใช่ใช่แต่ว่ามันส่วนน้อยมาก ครับ
ไม่ได้ว่าดีไม่ดีนะคนเราบางทีมันทำงานมันสไตล์มันไม่เหมือนกัน
คือไม่ใช่ว่าเก่งไม่เก่งนะแต่ว่าด้วยสไตล์ของแต่ละคน
ใช่ใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นการทำงานที่อาจจะสไตล์ไม่เหมือนกันมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็คงจะอยู่กันได้ไม่นาน
ครับ
เราก็เลยคิดว่าอ่ะปีนึงแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ต้องมีฮันนีมูนถูกไหม
ถูกต้อง
แต่ชุดนี้ไม่มีฮันนีมูนฮะ
มาถึงก็ปับปับ
โอ้โหมาถึงก็ไปเลยใหญ่เลยครับ
ปีหนึ่งที่พี่เบิ้ลบอกว่าน่าจะวงแตกสุดท้ายเนี่ยสัญญาณมันมาน่าจะ3-4 เดือนก็เริ่มมีแผลเล็กๆขึ้นมาเรื่อย
เอาจริงๆพี่ก็ไม่เห็นสัญญาณเท่าไหร่นะแต่ว่าเห็นอยู่แล้วว่าพอเข้ามาเนี่ยอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดมันเริ่มมีบางๆมั่งอะไรเงี้ยแต่ว่าที่มันถ้ามันเอาว่าชัดเจนที่สุดก็ตอนคุณประวินลาออกอ่ะ
ๆครับ ครับ
พี่ว่าตรงนั้นนะมันชัดเจนละ
อืม
ก็ถึงบอกว่าโอ้ให้หนึ่งปีนะทำไม3 เดือนเท่านั้นเองอะไรเงี้ยเร็วเหลือเกิน เร็วมาก
ครับนะฮะสาเหตุผมว่าพี่เบิ้ลน่าจะตอบได้ ได้ใกล้ที่สุดแล้วเพราะพี่เปิ้ลก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณประวิน
ก็มีบ้างครับ
สาเหตุหลักๆเอาที่พอจะอธิบายแบบว่าเราไม่ต้องย้อนไปไกลมากเลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทำงานด้วยกันไม่ได้เนี่ย
ครับ
มันก็เพราะว่าการทำงานไม่ตรงกันหรือยังไงใช่ไหม
ใช่ไปดูในแคมป์บอลไทยได้ไหม
ได้ช่อง The Stadium
<laughs> ก็ประมาณนั้นแหละคืออันนี้เดี๋ยวคุยสั้นๆแต่ว่าถ้าจะเอายาวๆไปตรงนู้นถ้าให้พี่สรุปปมเนี่ยก็เหมือนที่คุยกับแม็กมาตลอดว่าการทำงานมันคนละสไตล์กัน
พี่เบิ้ลพูดไปหมดแล้ว สรุปหน่อย
แล้วก็ถ้าเอาคนก็จะถามพี่เยอะมากพี่ก็จะบอกแค่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไอสิ่งที่เขาชนะเลือกตั้งเข้ามาเนี่ย
ครับ
ก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งน่ะไอ บทสนทนาคำพูดแนวทางเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
ประเด็นหลักๆคือมันไม่เหมือนเดิม
ครับ
รวมถึงเรื่องความอาจจะเป็นความรู้สึกด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าระดับคนที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเอาพูดกันแบบบ้านๆนะเขาก็เป็นมหาเศรษฐีกันทั้งหมดอ่ะ
เขาก็อยู่ใน tier เดียวกันเลยอ่ะ
ถ้าพูดแบบคือเขาก็มีอีโก้ของเขาอ่ะ
ถูกต้อง
ถูกไหมแล้วมันคนเรามันก็คือมันอาจจะเอ๊ะจาก
ครับ ตอนนั้นคุยแบบนั้น
เป็นพี่เป็นน้องกันจะเข้ามาช่วยกันทำให้มันเป็นอย่างนี้
อ่า อ่า
ไปไปมามามันกลายเป็นทำไมที่พูดไว้มันไม่ใช่
อ่า
อารมณ์ความรู้สึกจากที่เคยเป็นคล้ายๆว่าเป็น partner กัน
ครับ
มันกลายมาเป็นเจ้านายลูกน้อง
อ่า
แล้วก็หลายๆอย่างมันก็ติดติดขัดขัดไปหมดมันก็เป็นความรู้สึกที่คนก็ถ้าอยู่ไปก็ไม่มีความสุขอ่ะ
ก็แยกออกมาดีกว่า
ก็แยกออกมาดีกว่าเพราะถ้าดูแล้วคิดว่ามันคงเปลี่ยนไม่ได้
อ่าฮะ ครับ
ก็ไปดีกว่า
นะฮะหลังจากที่คุณประวินออกเนี่ยก็จะมี คุณฮั่นก็ออก
ครับมีคุณกูดันก่อน
คุณประวินออกคุณฮั่นออกแล้วก็ณวันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยพี่เบิ้ล
ครับ
spoil ว่าอาจจะมีอีก
คือจริงๆมันก็ไม่ได้เรื่องน่าแปลกใจนะเพราะคือถ้าเอาตรงๆมันก็มีตัวเต็งอยู่แล้ว
<laughs> ที่จะออก
ที่จะออกอยู่แล้วคือรู้อยู่แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่อะไรเพียงแต่ว่าคนที่เขาคิดว่าเขาคือมันเหมือนกับบอกว่าเดี๋ยวเขาไปช่วยทำงานก่อนพอถึงเวลาจุดหนึ่งก็คงจะต้องออกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
สไตล์เขาก็จะเป็นอย่างนั้นแต่บังเอิญโดนปาดหน้าก่อนไง
อ่า อ่า
คุณประวินปาดหน้าหนึ่งคุณกูดันนี่ไม่แปลกเพราะเขาเป็นคนของบีจี
ครับ
คุณมิติเนี่ยก็มาปาดหน้าอีกเนี่ยมันก็เลยทำให้
คนที่จ่อๆอยู่ก็ยังไม่มีจังหวะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วตอนแรกเนี่ยการรวมทีมนี้เนี่ยอเวนเจอร์เนี่ยเขาบอกเป็นการสลายขั้วบอลไทย
ครับ
สุดท้ายเนี่ย มันสลายขั้วได้จริงไหมพี่เบิ้ลหรือสุดท้ายมันก็จะ
<laughs>
ขั้วที่แตกต่างก็จะทยอยออกเรื่อยๆจนสุดท้ายเป็นกลายเป็นขั้วเดิมไหม
มันก็พูดลำบากนะ
อืม
ว่าคำว่าขั้วมันหมายถึงขั้วไหนอะไรยังไงบ้าง
อืม
ถูกไหมคือถ้าขั้วหมายความว่าอ่ะโอเคสปอนเซอร์ใหญ่สิงห์ช้างอ่ะแล้วเราขออนุญาต
พูดได้
เอ่ยชื่อ มันมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยจริงๆพี่ว่าเขาก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะเพราะว่าก็เห็นหลายๆอย่างเนาะทีมชาติไปซ้อม
ครับ อืม ใช่ใช่
ที่สนามบีจีอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันคงมันก็ไม่เชิงการสลายขั้วอย่างเดียวหรอก
ครับ อืม
มันก็ทำงานด้วยกันนั่นแหละ
ครับ
อืม
คนละบทบาทกันไป
คนละบทบาทใช่
นะก็ประมาณนี้ที่เหลือถ้าอยากเจาะลึกเนี่ยก็รายการแคมป์บอลไทย พี่เบิ้ลพี่มดนะช่องเดอะสเตเดียมนะ
<laughs> ไปดูEP นี้ก็แล้วกัน EP ดราม่าเนี่ยยังไม่ถึงล้านวิวที
ครับ โอ้โห
แสนยังไม่ถึงเลยโม้ไหม
อ่ะทีนี้เนี่ยครับพี่เบิ้ล อย่างที่มันบอกมันเซอร์ไพรส์ว่ากะว่าปีหนึ่งแล้วค่อยมีสัญญาณปรากฏว่า
ครับ
3-4 เดือนก็เริ่มมีแผลออกมาแล้ว
อืม
ทีนี้ณตอนนี้เนี่ยไทยลีกนับเป็นวันนะจะเริ่มขึ้นเนี่ยไม่ได้นับเป็นเดือนแล้วพี่นับเป็นวันว่าหลักวันแล้วนะว่าอีกไม่กี่วันมันก็จะเตะแล้วนะ
ของเรานี่ออกเมื่อไหร่
ของเราน่าจะออกภายในก่อนวันที่ 20
ก่อนวันที่20วันโอเค
ก็นับเป็นหลักวันได้
แน่นอนเพราะว่ามันก็เป็นหลักวันเพราะมันเปิดสนามวันที่9สิงหาครับ
ถูกต้องทีนี้เนี่ยมันกลายเป็นแบบโอ้โหอีลุงตุงนังครับโปรแกรมก็ยังไม่นิ่งเพิ่งมานิ่งและโปรแกรมบอลถ้วยที่จัดกันมาตลอด
อืม อืม อืม
ก็ถูกตอนแรกถูกขย
อืมั
บไม่พอถูกยกเลิก
ครับ
โปรแกรมไทยลีกก็เรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดยังไม่มีอะไรอีกเลยตรงนี้เนี่ย
อืม
คิดว่าทีมสมาคมชุดนี้เนี่ยรับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้ประมาณไหนในมุมมองพี่เบิ้ลคือปัญหาเนี่ยผมว่ามันต่อเนื่องมาแหละจากสมาคมชุดก่อนเรื่องของลิขสิทธิ์ที่เราไม่ได้ขายมาต่อเนื่องใช่ไหมครับแล้วก็ไหนจะมีโปรแกรมทับซ้อนไหนจะมีโปรแกรมของ
อืม อืมอืม
AFC ที่อยู่ดีก็มีบอลถ้วยอะไรไม่รู้มาอีกเนี่ย
อืมอืม ครับ
การรับมือการจัดการของทีมงานชุดนี้สมาคมอยู่เนี่ยในมองพี่เบิ้ล
อืม คือมันมีหลายคนนะที่ชอบจะมาคอมเมนต์นะแล้วก็ชอบจะมาบอกว่าให้เวลาเขาหน่อยสิ
อืม อืม
เขาเพิ่งเข้ามาทำงานอะไรเงี้ยนะครับหลักๆมันก็จะเป็นประมาณนั้นแต่ถ้าในมุมของพี่เนี่ยนะไอ้เรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ยพี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งมาคิดกัน3เดือน5เดือนตั้งแต่มารับตำแหน่ง
ครับ อืม อ่า
เราต้องย้อนมองย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในสมัยยุคที่แล้วที่บิ๊กออสเองก็อาจจะไม่เอาอะไรสักอย่าง
ครับปล่อยจอย
คือ ปล่อยจอย
อ่า
นะครับสโมสรเขาก็ไปรวมตัวกันเองอยู่แล้วถ้าเราเห็นภาพถูกไหม
ถูกต้องครับ
สโมสรก็ไปรวมตัวกันตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเอาลิขสิทธิ์ไปให้แพลตฟอร์ม AIS 2 อะไรขาย
ทีบอร์ดแบน
เป็นแพ็กเกจ
ครับ
นั่นน่ะคือการที่เขาไปรวมตัวแล้ว
อ่า
แล้วเขาก็รู้แล้วว่าลิขสิทธิ์มันมีปัญหา
ปีหน้าต้องยังไงก็ต้องเขาต้องคุยกันแล้ว
ถูกต้องและเขาหลังจากที่รวมตัวกันเป็นภาคีสโมสรเนี่ยเขาก็มาลงเลือกตั้งก็ด้วยภาคีเดิม
อ่า ครับ ก็เซตเดิม
เซตเดิมเพราะฉะนั้นถามว่ามันใช่3เดือนไหม
อืม อ่า
มันใช่5เดือนไหม
แปลว่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขารู้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วว่ามันจะไม่มี
ถูกไหม อ่ะก็รู้อยู่แล้วว่าปีที่แล้ว
และเขาก็มาจับมือคุยกันแล้วว่าเราจะทำยังไงดีแต่ว่าเขาอาจจะวางแผนแค่ปีนั้นหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้วางแผนระยะยาวไหม
ถูกต้อง ไม่ดิมันก็ต้องมองสิก็ตัวเองจะเข้ามาเป็นสมาคมอ่ะ
คือตั้งใจจะมาเป็นสมาคมเนี่ยคุณต้องมีวิธีการอยู่แล้ว
ทุกคนเป็นสโมสรหมดทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่านี่มันเป็นรายได้ที่ควรจะต้องได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีแผนมาตั้งแต่ตอนที่เป็นภาคีแล้ว
อืม อ่า อืม
แล้วก็ตอนนั้นเขาก็ต้องคุยกันแล้วว่าพอเข้าไปเป็นสมาคมปุ๊บเนี่ยเขาจะทำ1 2 3 4เพื่อที่จะทำให้ลิขสิทธิ์ฟุตบอล
ครับ ให้รายได้กลับมา
มันมีมูลค่าเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่3เดือน5เดือนถ้าในมุมพี่นะ
เออ อ่า
จึงบอกว่าจะไปบอกว่าให้เวลาไม่ได้
เพราะว่ามันก็ได้เวลามาหนึ่งซีซั่นเต็มๆ
ถูกต้องแล้วถามว่าถ้าจะให้เวลาคุณจะให้เวลาถึงวันไหนก็อย่างที่แม็กบอกมันนับเป็นวันละ
ใช่
ที่ไทยลีกจะเปิดสนาม
ครับ
แล้วคุณจะให้คำว่าให้เวลาคือยังไง
อืม
ถ่ายทอดสดไม่ได้ภาพรวมใหญ่ไม่ต้องพูดถึงสโมสรแม็กไปขอสปอนเซอร์เขาถามถ่ายทอดสดที่ไหน
มีกี่นัดมีกี่แมตช์จบเลย
แม็กก็ตอบไม่ได้
ตอบไปมีฟรีทีวีเท่าไหร่ตอบไม่ได้อีก
ใครจะไปให้เงิน
อ่าหรือถ้าได้เงินไปแล้ว
อืม
สัญญาสปอนเซอร์ commit ไปแล้วว่าต้องมี on air กี่นัด
ครับ อ่า
แล้วสุดท้ายไม่ได้
อ่า
เงินก็ไม่ครบอีก
ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่มันแทบน่าจะเป็นเขาเรียกว่ามันน่าจะเป็น
อ่า
ปัจจัยแรกที่ควรจะต้องมีข้อสรุปด้วยนะ
อืม
คุณดูต่างประเทศดิทำไมเขารู้ล่วงหน้าแล้วปีหน้าใครจะถ่ายปีต่อไปใครจะถ่ายเขาทำงานแบบล่วงหน้าหมดซึ่งโอเคอันนี้มันเป็นความผิดพลาดมาจากชุดที่แล้วไม่มีใครเถียง
ครับ อืม ใช่
แต่ว่าชุดนี้จะมาบอกว่าใช้เวลาถ้าโดยส่วนตัวพี่ว่าไม่ใช่
เพราะว่ามีเวลามานานแล้ว
มีเวลาคุณควรจะไปทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องที่เร่งด่วน
อ่า
ไอ้ VAR เนี่ยมันเป็นส่วนประกอบ
ถามว่ามีก็ดีแหละพัฒนาก็ดี
มันมีก็ดีไอ้
อ่า
simulator อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยไอ้จะมีก็ไม่มีใครว่าแต่ไอ้สิ่งที่มันควรทำก่อนมันคืออะไร
เออ ครับ ถูกต้อง
ถูกไหม
อ่า
คุณต้องมานี่ประเด็นมันเป็นอย่างนั้น
แล้วทีนี้เนี่ยพอเกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวว่าดีลล่มได้ไหมเหมือนคุณนวลพันธ์ก็พูดเองว่าก็คุยกับทูไปแล้ว
ครับ
ว่ามีแนวโน้มว่าตอนนั้นเนี่ยใช้เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องบอกว่าเกินแบบ 80-90% สุดท้ายมันก็ยืดเยื้อมาเรื่อยๆอ่า
เอาในมุมพี่นะย้ำว่าในมุมพี่นะมันถูกผิดนั่นมันอีกเรื่องนึงนะ
อ่า ครับ
ในมุมพี่เนี่ยพี่มองว่ากับการที่จะไปเจรจาธุรกิจเนี่ยนะครับคุณไปออกตัว take side ว่าคุณไปคุยกับทูมาเจ้าเดียวอย่างเงี้ยคู่แข่งก็ไม่มี
อ่า
เป็นแม็กจะซื้อแพงไหมล่ะ
เขาก็เหมือนว่าแบเบอร์นี่
อ่ะก็จะไปซื้อแพงไหมล่ะ
อ่า
AIS ก็นั่งดูสิอ่ะก็ไปคุยมาแล้วอ่ะแล้วไม่ได้แล้วมาคุยทางนี้
อ่า
แล้วมันคือยังไง
เหมือนกลับมาง้อหรือเปล่า
เขาก็ต้องคิดดีว่าทำไมนู่นยังไม่จ่ายเลย
อ่า
แล้วนี่จะมาจ่ายทำไมอันนี้พี่คิดในมุมอย่างนี้
ครับ ในมุมของพี่เบิ้ล
ถูกไหม
อ่า
แต่ว่าถ้าในเบื้องลึกเนี่ยเท่าที่พี่ได้ยินมาเนี่ยทูเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพร้อมจะจ่ายแค่เนี้ยตัวเนี้ยไอ้ตัวเลขนี่จะไปรู้เลยว่าตัวเลขเท่าไหร่
ก้อนนี้ เอาว่าหนึ่งก้อนแล้วกัน
แต่มันก็มีสิ่งที่มันพิสดารขึ้นมาอีก
ครับ
ก็คือมีการเถียงกันอีกว่าค่า production ใครจ่าย
ค่า OB นะ
แล้วผมถามว่าไอ้คนไปซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ย
อ่า
มันจะต้องมาดูแลค่า production ยังไงวะแม็ก
คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าทุกยุคทุกสมัยเนี่ยค่า OB ค่า Production เนี่ยสมาคมรับผิดชอบ
เอาใช่สิ
และเอาเงินก้อนจากช่องทางการถ่ายทอดจาก AIS จะทูเนี่ยเอาแค่สัญญาณไปออก
ใช่
ทางสมาคมเป็นคนผลิตสัญญาณซึ่งอันนี้เป็นทั่วโลกไหมพรีเมียร์ลีกบอลโลกเขาก็ผลิตสัญญาณมาให้
ก็ ทูไปซื้อพรีเมียร์ลีกต้องไปจ่ายค่า OB ให้พรีเมียร์ลีกป่ะล่ะ
เออเพราะว่าเขา
เราดูยูโรเนี่ยเอโรซอฟต้องไปจ่ายให้
มันก็เป็นสัญญาณ
ไป
feed มาเหมือนกันหมดอยู่ที่ว่าใครจะมาขึ้นโลโก้อะไรก็แล้วแต่เจ้าของลิขสิทธิ์
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ว่าวันดีลนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าใครซื้อลิขสิทธิ์จ่ายค่า OB ให้ด้วย
มันเป็นสิ่งที่มาเถียงกัน
ว่าใครจะจ่าย
ว่าใครจะจ่าย
อ่า
เพราะว่าเท่าที่พี่ได้ยินเนี่ยทางทูเองนะตอนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้มาตรฐานของการถ่ายครั้งที่ผ่านๆมามันไม่โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่
อืม เพิ่มกล้องเพิ่มอะไรก็ว่ากันไป
เขาก็ถามว่าแล้วใครจ่ายอ่ะแล้วมันก็เป็นประเด็นมา คนซื้อเนี่ยมันจะไปเกี่ยวอะไรคุณก็ผลิตสัญญาณมาดิ
อืม
แล้วคุณก็ขายไปดิเขาจะซื้อเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
คุณก็ขายแพงมาได้ว่าเฮ้ยเราเพิ่มกล้องจากเดิมสมมติกล้อง10ตัวเราเพิ่มเป็น12แต่ราคาขอเพิ่มหน่อยมันก็คุยกันได้
อะไรก็ตามแต่
อ่า
มันไม่มีหรอกดิวที่มาบอกว่าคนซื้อลิขสิทธิ์ต้องไปถ่ายต้องไปเสียเงินค่าดำเนินการด้วย
อ่า
ที่ไหนมันมี
ซึ่ง
ที่นี่มี
ไอ้โจทย์เนี้ยมันเลยทำให้ดีลของ True Vision ชะงักไหมเพราะข้อนี้เลยไหมพี่เปิ้ล
พี่ว่าใช่นะถ้าตามข้อมูลที่มีนะเพราะว่ามันไม่ตกผลึกตรงนี้ไงณวันนี้ก็เท่าที่รู้ก็ยังเถียงกันอยู่เลย
อืม อืม อ่า ว่าไอ้ค่า production เนี่ยใครจะจ่าย
ก็ประมาณนั้นมันถึงไม่จบสักทีไงแล้วใครจะจ่าย
อ๋อ เดอะสเตเดียมรับไปถ่ายไหมล่ะสักครู่หนึ่ง
ถ่ายไลฟ์ตัวเองทุกวันนี้ยังดีมั่งไม่ดีมั่งเลย
เออโอ้แต่มันก็เป็นสิ่งที่มันเป็น common sense ไหมว่าอันนี้มุมมองแบบมุมมองสื่อมุมมองนักข่าวกีฬาที่อยู่วงการถ่ายทอดสดมานานเนี่ย
พี่ว่าใครก็รู้แต่พี่ก็สงสัยอย่างเดียวว่าละคนที่เขาอยู่กันมาตรงนี้นี่มันมีเหตุผลอะไรเขาถึง
เออ มาตั้งแง่อย่างเงี้ยเหรอ
มาตั้งแง่แบบนี้
เออ
แต่มันเป็นข้อมูลจริงนะครับยืนยันว่าเป็นข้อมูลจริงว่าไอ้ค่า production เนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ดีลมันไม่จบ
ณวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าก่อนเทปจะ on air เนี่ยจะมีข้อสรุปหรือยังในมุมมองพี่เบิ้ลคิดว่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดปีนี้มันจะไปจบตรงไหนฮะ
ครับ ยังไงก็ต้องมีถ่ายทอดสด
มีแน่นอน
ยังไงก็ต้องมีถ่ายทอดสดแต่กี่บาทกี่สตางค์คนละเรื่องนะอันนี้พี่อธิบายเข้าใจพี่
คือคนไทยได้ดูแน่
ทำไมถึงต้องมีถ่ายทอดสดเพราะว่ามันอยู่ในสัญญา
ๆครับ
มันอยู่ในสัญญาของสปอนเซอร์ต้องมีการถ่ายทอดสดถ้าคุณไม่มีการถ่ายทอดสดคุณไม่ได้เงินจากสปอนเซอร์
แต่ช่องทางไหนไม่ได้ระบุไว้
อีกเรื่องหนึ่งคุณจะไปออกทางฟรีทีวีคุณจะไปออกทางเพจของสมาคมเพจช้างศึกเพจไทยลีกหรือคุณจะไปอะไร anywhere ได้หมดเลยแต่ต้องมีถ่ายทอดสดซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับค่าลิขสิทธิ์
แต่ต้องมีถ่าย
เข้าใจถูกไหม
คือต่อให้ไม่มีคนซื้อก็ต้องถ่ายเหมือนซีซั่นที่ผ่านมา
ก็ต้องถ่าย
ไปเล่ขายกันนี่ก็แล้วแต่คุณ
เหมือนถูกต้อง
แต่ต้องมีถ่ายให้คนไทยได้ดู
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในมุมมองพี่เนี่ยพี่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมาคมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายดูแลสิทธิประโยชน์เนี่ย
ครับ
คุณต้องควักค่า production เอง
ก็เรียกว่าเหนื่อยกันอีกแล้ว
คือเท่าที่เบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะสรุปก่อนเราแล้วนะฟรีทีวี2คู่ถูกไหมอีก6คู่เนี่ย
ออนไลน์
ออนไลน์เอา
แล้วแต่ว่าช่องไหน
พี่คิดว่าน่าจะเป็นช่องทางของสมาคม
แล้วสโมสรมีโอกาสหยิบยกไปถ่ายเองไหมเพราะวันนั้นพี่ว่าคุยกับคุณประวินเขาบอกว่าเขาก็อยากจะเอามาถ่ายเองเหมือนกัน
ก็ไปซื้อ
เหมือนเดิมไป
ใครอยากได้ก็ไปซื้อแต่มันก็จะมีกี่สโมสรที่มีช่องทางให้ออก
มันจะเหมือนกับครั้งที่แล้วไหมที่3ทีมใหญ่ลงทุน
ไม่มี
ให้ไม่มีละ
พี่ได้ยินมาไม่มีไม่เหมือนเดิมโมเดลจะไม่เหมือนเดิม
แต่ว่า
ในการ save ไทยลีกอะไม่เหมือนเดิม
ไม่มีละ
ใช่
ไม่มีการมาลงขันช่วยกันทีมใหญ่ช่วยทีมเล็กไม่มี
ไม่น่ามี มันจะมีงานนี้มันแตกกันไปหมดแล้ว <laughs>
ใช่ นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเรื่องของถ่ายทอดนะฮะทีนี้มาเรื่องการทำงานครับกลายเป็นว่าสมาคมยุคนี้ที่แฟนบอลตั้งความหวังไว้สูงมากเนี่ยนะฮะปรากฏว่ายังไม่มีอันไหน
ครับ
ที่ถูกใจหรือว่าที่ได้รับคำชมแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลย
อืม อืม
แล้วก็ไปสะดุดตา status ของคุณยิ่งรักษณ์หนึ่งโพสต์ว่าแต่ก่อนด่ากูเยอะเป็นไงล่ะ
อืม
<laughs> อย่างงี้
ไม่มันก็นั่นแหละเราเป็นการวิเคราะห์ไว้
เข้าใจครับทีนี้ผมถามว่าแล้วชุดนี้เนี่ยเอาหลักๆเลยคือว่าณที่ผ่านมาเนี่ยเวลาหลังจากได้รับตำแหน่งมาอย่างเป็นทางการจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
อืม อืม
คิดว่าอนาคตเอาปัญหาใหญ่ๆจะมีอะไรตามมาอีกไหมกับการทำงานแบบนี้อะไรเงี้ย
โอ้มันก็พูดลำบากนะเพราะว่าเรื่องลีกตัวนี้มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันถือว่ามันสำคัญแล้วพี่ว่าเรื่องอื่นนะไม่น่ามีอะไรเรื่องทีมชาติมันก็ปล่อยไปตามสภาพมัน
ครับ
คือถ้าเราต้องแยกก่อนไอ้เรื่องลีกเนี่ยมันมีเยอะมากที่รออยู่อย่างที่คุยกับแม่กันนะเรื่องถ่ายทอดสดแล้วก็เรื่องโปรแกรมเนี่ยแล้วก็เห็นเนี่ยอยู่ดีๆไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพก็ไม่เตะถ้าอย่างนั้นอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ถ้าพูดกันแบบตรงๆอ่ะพี่ว่ามันเหมือนเดิมในยุคที่แล้วแหละมันเปลี่ยนแค่ตัวละคร
ครับ ครับ
คุณนึกภาพของคุณแชมป์กรวีอ่ะ
ครับ
กับคุณฟลุกธนวัฒน์อ่ะ เหมือนกัน
ครับ
ต่างกันแค่เวลานั่นเองเผื่อๆคุณแชมป์นั่งหัวเราะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
<laughs> โพสต์บ่อยด้วยช่วงนี้โพสต์บ่อย
ถูกไหม คนทุกคนก็พูดแบบเนี้ยมันเปลี่ยนแค่คนที่ออกมาพูดเท่านั้นเองว่าอะไรมันเป็นอะไรแต่ไอ้หลังบ้านเนี่ยพี่เชื่อว่ามันเหมือนเดิม
ครับ อ่า อ่า
ก็ไม่ต้องไปถามมันเยอะแค่นี้ก็งานงอกละ
<laughs> แล้วทีนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าแล้วที่แฟนบอลหลายคนคาดหวังว่ามันจะมาเป็นผู้กู้วิกฤตทีมงานอเวนเจอร์มากู้วิกฤตศรัทธาเนี่ยแล้วถ้ามันยังเหมือนเดิมเนี่ย
อ่า อืม
มันก็เท่ากับว่ามันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยหรือว่ามันให้เวลาไหมหรือยังไง
พี่ว่านะตอนนี้สำคัญที่สุดคือตัวนายกว่าคุณจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแข็งแกร่งแข็งแกร่งแค่ไหน
ครับ อ่า
คุณไม่ใช่คุณโล้ไปโล้มา
ครับ
ตอนนี้มันไปกันใหญ่ละ
อืม
คือลีกเนี่ย นายกเป็นประธานไทยลีกควบกันด้วยถูกไหมแต่วันนั้นเห็นนักข่าวไปสัมภาษณ์
ครับ อืม
ประธานไทยลีกแท้ๆก็โยนไปประธานจัดดีหนึ่งคือคุณฟุกอย่างเงี้ยคือมันก็โล้ไปโล้มาแล้วไง
อืม ครับ
พอทีมชาติอ่ะตกลงโค้ชเป็นญี่ปุ่น U23 นี่ก็ยังไม่รู้ยังไง
อ่า
U20 ก็เป็นบราซิล
ครับ
U16 ก็เป็นไทย
โค้ชไทย
จาก Japan Way ตอนนี้กลายเป็น
อืม
UN Way ไปแล้ว
นานาชาติ
นานาชาติไปหมดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ตกลงคุณจะเอายังไง
เออ เออ
นายกก็ต้องคิดแล้วว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นแค่ผู้จัดการทีมชาติไทยเหมือนเมื่อก่อนนะ
อ่า
ตอนนี้มันเป็นนายกที่มันต้องดูหมดนะ
ทั้งระบบนี่แค่ฟุตบอลนะไหนจะมีฟุตซอลฟุตบอลอะไรเยอะแยะมากมายนะ
ถูกต้อง โอ้โห เยอะแยะไปหมด
เออมันเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมเอาคอมเมนต์จากแฟนๆมาหลายคนคิดว่าเป็นเพราะ ความไม่หนักแน่นที่มันบอกของนายกด้วยไหม
ใช่ ใช่พี่ใช้คำไม่ถูกคำว่าไม่หนักแน่นถูกต้อง
ว่าเดี๋ยวคนนู้นพูดอีกอย่างก็จะเลี้ยวไปทางนั้นสักพักเอ๊ะไม่เอาดีกว่ากลับมาทางเดิม
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยแล้วมันมีหลายเคสที่เป็นแบบนี้
พี่ว่าหลายคนก็คงจะเห็นว่าวิเคราะห์ได้ว่ามันบางทีมันเป็นการทำงานตามกระแส
ครับ
โซเชียล
อ่า
บางทีมันมากเกินไป
อ่า
มากเกินไปแล้วก็ไม่หนักแน่นในสิ่งที่ควรจะทำ
แต่ว่าถ้ากระแสโซเชียลเนี่ยการที่ยกเลิก Thailand Champion Cup เนี่ยกระแสโซเชียลด่ายับเลยนะจะกลับมาเตะไหมถ้าทำงานตามกระแสเนี่ย
ไอกระแสโซเชียลเนี่ยมันหนัก แต่ไอพลังหลังโซเชียลเนี่ย
เอาเหรอ
มันแข็งแกร่งกว่า
อ่า
อ่า
เออ
โอเคไหม
ครับ
ชัดเจนไหม
ชัดเจนเลยเอาแค่นี้พอนี่เดี๋ยวปิดกล้องก่อนแล้วยาวกว่านี้
อ่า
โอ้ก็แปลว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามาดามแป้งหรือท่านนายกเนี่ย
อ่า อืม
ตัดสินใจด้วยตัวเองอาจจะบางเรื่องไม่ได้หรือเปล่า
พี่ว่าบางเรื่องนะ
อืม
คืออย่างเงี้ยย้อนกลับมาที่เดิมแม็กก่อนเลือกตั้งเขามีที่ปรึกษาคือใคร
อ่า
เขาก็คือคุณประวินถูกไหม
ครับ
มีคุณเนวินถูกไหม
ใช่สามทหารเสือ
แล้ว สามทหารเสือตอนนี้คุณประวินไปแล้ว
อ่า ครับ
อาจจะเหลือแค่ปรึกษาให้คุณเนวินหรือเปล่าถ้าเราดูจากภาพตรงนั้น
อ่า ครับ
เนี่ยมันก็อาจจะมัน พูดกันตรงๆอ่ะคนที่เคยค้านคนที่เคยอาจจะเป็นแบบ
ดึงมือไว้หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็น
อะไรเงี้ยมันไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คือในภาพรวมมันเป็นอย่างนั้นนะถ้าเรามองกันด้วยเหตุและผลตามความเป็นจริงนะพี่ว่ามันก็เป็นแบบนั้นแหละ
อ่า ครับ อ่า ครับ ก็เลยกลายเป็นทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับสิ่งที่โดนวิจารณ์เพราะว่า
ครับ
คนที่เคยเชียร์ก็เริ่มหันมาวิจารณ์กันเยอะแล้ว
ก็ว่ากันตามเนื้อผ้า
อืม
ไม่มีนายกสมาคมคนไหนไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
แล้วก็นายกสมาคมตอนจบเนี่ยสมไม่สวยทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ว่าพี่เบิ้ลย้อนนิดนึงว่า
อันนี้ขออนุญาตพูดตามข้อมูลนะ
ในยุคของที่พี่เบิ้ลทำข่าวบอลไทยมาเนี่ยผ่านมากี่นายกนะครับ
ครับ 3ครับ
สาม
ครับ
ช่วงท้ายของแต่ละคนเนี่ย ก็หนักทุกคนไหม
คือพี่มาทันอาจารย์วิจิตร
ช่วงท้าย
ก็ช่วงท้ายๆละแต่อาจารย์วิจิตรเนี่ยแกถึงเวลาแกก็ลุกเอง
ครับ เหมือนแก retire ตัวเอง
แต่แกช่วงที่ว่าแกอยู่แกก็หนักอยู่ละแต่ว่าอาจารย์วิจิตรอ่ะคือมันอยู่ในโหมดของฟุตบอลไทยยุคเก่าละ
อ่า มันเป็นยังไม่ได้แบบสมัยเนี้ย
ยุคด้วยเขาเรียกว่ามากบารมี
อืม
มากบารมีแล้วมันยังไม่บูมถูกไหมแต่พอมาถึงยุคบางยีเนี่ยโอ้โหมันเริ่ม
เข้าใจ ครับ อันนี้พีคเลย
การเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายแล้วก็จนสุดท้ายเราก็รู้กันอยู่ว่าโอ้โหกว่าจะลงจากตำแหน่งนี้ไปถึงฟีฟ่า
ยืดเยื้อ
โดนแบนอะไรเงี้ย
เลือกตั้งนายกสมาคมก็โอ้โหกว่าจะเลือกกันได้
เยอะแยะไปหมด
เออ
จนกระทั่งมาถึงบิ๊กออสเนี่ยบิ๊กออสมีเวลาฮันนีมูน
ครับ อ่า
ช่วงแรกๆก็ปี 2 ปี
โอ้ย ยิ่งใหญ่เลยจัดระบบย้ายสมาคมอะไรกัน
ปี 2ปี นั่นแหละแต่ว่าหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลประการใดก่อนจะลงจากตำแหน่งก็เสียงสวดก็เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าคุณแป้งแต่ผมกำลังบอกว่านายกแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยตอนจะไปเนี่ยมันไม่ค่อยสวยนะมัน
อืม ปล่อยจอย <laughs> มันเป็นตำแหน่งที่ทำดีเสมอตัวแต่ถ้าพลาดนิดหน่อยนี่โอ้ยับ
ก็ถ้าพูดอย่างนั้นก็ได้
เออ
แต่มันเป็นตำแหน่งที่คุณอาสาไง
อ่า
ถูกไหมมันเป็นตำแหน่งที่อาสาที่คุณต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณเข้ามาเนี่ยคุณไม่ได้มาเดินบนดอกทุ่งดอกลาเวนเดอร์มันต้องมีโคลนมันต้องมีอะไรเยอะแยะไปหมด
ครับ ครับคือคุณต้องยอมคุณต้องอาสาที่จะเปื้อนแน่ๆ
แน่นอน
อ่าแล้วอย่างนั้นเนี่ยมีอะไรจะให้กำลังใจทีมชุดนี้ไหมฮะ
ไม่พี่ก็ยังให้กำลังใจนะคือเราวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องหนึ่งนะแต่พี่จะบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวคุณแป้ง
อ่า ครับ อืม
ความหนักแน่นเอ่ยความที่อาจจะต้องพยายามเชื่อมั่นในสิ่งที่เราต้องทำหรือว่าฟังข้อมูลที่มันควรจะเป็น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าไปเน้นคอนเทนต์อย่างเดียวซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยเน้นแล้วนะเพราะมันเน้นไม่ไหวละ
อ่า ก็เบาๆไปแล้ว ครับ
อะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องดูว่าไอ้สิ่งที่ชาวบ้านเขาทำแล้วเราควรจะทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
<laughs> อ่า
อะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
ครับ
เอาง่ายๆอ่ะตอนที่คุณแป้งเป็นประธานสโมสรน่ะสิ่งที่คุณแป้งคิดว่ามันไม่โอเคอ่ะพอคุณมามีอำนาจแล้วคุณก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นสิ
อ่าก็มันก็มาจากการที่คนที่ทำทีมสโมสรมาก่อน
ใช่
แล้วก็เห็นแล้วว่านายกสมาคมหรือว่าสมาคมเขาทำอะไรที่สโมสรไม่เห็นด้วยเนี่ย ก็ย้อนกลับมา
ถูกมันหลายเรื่องอะนะแต่ว่าบางทีแนวทางมันก็อาจจะเป็นความคิดที่เขาก็อาจจะไม่ได้คิดเหมือนกับทั่วๆไปอะไรเงี้ยอย่างเช่นการมองข้ามอาเซียนอย่างเงี้ยเขาก็ยังยืนยันว่าเขามองข้ามอาเซียนไม่ได้
ครับ ก็ต้องแชมป์
ตัวต้องแชมป์ก็ต้องอะไรเงี้ยหยุดลีก54วันอะไรเงี้ยซึ่งพี่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องอะนะ
อ่า อ่า สากลเขาไม่ทำกัน
ไม่มีใครทำอ่ะ
<laughs> ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องพอพูดถึงตัวแทนสมาคมคณะกรรมการต่างๆนานาเนี่ยเป็นตัวแทนสโมสรซะส่วนใหญ่
อืม
ที่เข้ามาทำข้อดีคือมันเห็นปัญหาว่าสมัยตัวเองทำทีมเนี่ยเจออะไรมาบ้าง
ครับ อืม อืม
อะไรไม่ดีก็ไม่ทำ
อืม
แต่อีกอย่างนึงคือมันจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบไหมแฟนบอลวิจารณ์ว่าทำไมเอาประธานสโมสรไทยลีกหรือผู้บริหารสโมสรไทยลีกมาเป็นหัวเรือใหญ่ของการกรรมการก็ดีจัดฝ่ายจัดก็ดีอะไรเงี้ย
อืม อ่า โอเค โอเค อืม อืม โอเค อ่ะถามเนี้ยดีคำถามนี้ดีมากพี่จะอธิบายให้เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เขาต้องมีตัวแทนจากสโมสรเข้ามาเนี่ยเพราะว่าในข้อบังคับลักษณะปกครองสมาคมมันระบุไว้ชัดเจน
ว่าต้องเป็นอย่างนี้
2 ใน 3ต้องเป็นตัวแทนของสโมสรเพราะฉะนั้นเลิกด่ากันแล้วที
อันนี้มันคือกฎระเบียบที่
มันคือ
ไม่ใช่เพิ่งคิดนะ
มันคือธรรมนูญของสมาคมอ่ะ
วางมานานแล้ว
มันคือธรรมนูญของสมาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกด่าเลยละเอาคนสโมสรเข้ามาทำทำไมมันต้อง2 ใน 3
อันนี้คือตั้งแต่ยุคของคุณวรวี
พี่ไม่แน่ใจว่าไปแก้มาเมื่อไหร่แต่มันก่อนเลือกตั้งอะไรมานานแล้ว
ไหม แต่คุณสมยศแน่ๆนั้นแปลว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติ
ปกติเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนมันอาจจะไม่ใช่ประธานสโมสรมันอาจจะเป็นแค่คนทำงาน
เป็นเลขาไปแล้วว่ากันไป
แต่ภาพตอนนี้มันคือประธานสโมสรซึ่งมันก็มีผลโดยตรง
ครับ
มาช่วยกันคิดช่วยกันทำมันดีแต่ไอการแต่งตั้งไปทำตำแหน่งที่มันมีส่วนได้เสียอันนี้พี่ว่ามันก็ไม่ควรอย่างคุณฟุกไปเป็นประธานไทยลีกหนึ่ง
ไทยลีกหนึ่ง
เราคุณอนุรุตไปเป็นประธานไทยลีกสองเนี่ย
ครับ
มันมีผลโดยตรงเราก็รู้สึกว่ามันไม่โอเค
เพราะทีมเขาเนี่ยอยู่ในลีกนั้นอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ถ้าสลับได้ไหมคุณฟุกไปทำทีสอง
พี่ว่ามันก็ไม่ควรไปยุ่งอ่ะ
หรือว่าไม่ควรไปยุ่งเลย
คือไอ้ตำแหน่งพวกนี้นะถ้าในมุมพี่อ่ะพี่มันไม่ต้องเป็นสภากรรมการ เอาคนที่มีฝีมือเข้ามาทำถ้าจะมีนะ
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนมันก็ไม่เห็นจะมีนะครับหรือว่าอย่างผู้ตัดสินอย่างเงี้ยเอาคุณมิติไปทำเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ถูกต้องละผมบอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่คุณมิติออกจากสภานะ
คือการที่โดนโยกไปทำเป็นฝ่าย
ก็เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะรู้สึกเองได้ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ
ผู้ตัดสิน เขาไม่ได้อาสาไปทำ
ไม่น่านะเท่าที่พี่ได้ยินไม่น่านะมันคงไม่มีบอกว่าผมขอไปทำผู้ตัดสินอะไรเงี้ย
โดนมอบหมายไปทำ ก็เป็น ผมนึกก็แบบว่าคุณท่านแบบเฮ้ยกรรมการมีปัญหาเยอะเดี๋ยวผมดูแลเอง ยกมือที่ประชุมคุณแป้งครับผมขอดูแลเองไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่น่าใช่ คือสมาคมเนี่ยมันเพี้ยนแม็กมันเพี้ยนตรงไหนรู้ไหมมันเพี้ยนตรงที่ไอ้สิ่งที่ควรจะเอามาทำเองเช่นทีมชาติ คุณไม่ทำคุณ U20คุณก็ไปโยนให้บุรีรัมย์ทำ
ไปโยนซะ
U23นี่ถ้าเขา BG เขาไม่คืนมาเนี่ย
ก็ให้ BG ทำต่อ
BG ทำไอเนี้ยมันควรเป็นสิ่งที่สมาคมควรทำถูกไหมแต่ไอสิ่งที่มันควรให้คนนอกมาทำก็เช่นไอประธานต่างๆเนี่ย
ครับ เราเป็นคนกลาง
คุณก็ต้องเป็นคนกลางคนที่มีความรู้
แต่เอาสภากรรมการไปทำ
ประธานไทยลีกอะไรเงี้ยคุณก็เป็น CEO มาดิแบบผู้ว่ากกทรับสมัครมาดิ
ครับ
ถูกป่ะเอาคนกลางมาทำไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับสโมสร ตอนนี้มันเพี้ยนกันอยู่ไอสิ่งควรทำไม่ทำ
โยนแล้วก็เดิน
ไอสิ่งควรไม่ควรทำเอามาเป็นของตัวเอง
โยนไอ้สิ่งที่ควรโยนเอามาทำเอง
อะไรอย่างเงี้ยในมุมมองพี่นะ
ครับ ผมว่าน่าจะมีแฟนๆหลายคนเห็นด้วยเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยก็บางคนเนี่ยถึงขนาดคอมเมนต์ว่าก็แบกไม่ไหวเหมือนกันเหมือนเป็นฝ่ายเชียร์มาตลอดเนี่ยแล้วก็พอหลังๆเนี่ยโอ้โห
อ่า
มันแตะตรงไหนก็มีแต่แผล
การทำงานครับก็ ตามสภาพอ่ะ
อืม
ไม่ได้จ้องด่านะไอ้เรื่องดีๆมันก็มีแต่เรื่องไม่ดีมันเยอะกว่าหน่อยช่วงเนี้ย
ครับ คิดว่าชุดนี้เนี่ยจะผ่านไอ้ตรงเนี้ยไปแบบกระอักกระอ่วนไหมพี่หรือว่าเฮ้ยฟ้าหลังฝนสดใสอยู่แล้ว
เออ ตอนเนี้ยในวงการเขาคุยกันเล่นๆนะ
อ่า
ว่ามันจะไม่ครบเทอมนะ
ไม่ครบวาระ
อันนี้พี่พูดเลยนะคือเขาคุยกันเล่นๆแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าที่สุดแล้วมันจะเป็นยังไง
ไม่ครบวาระเนี่ยทางออกคือลาออกเอง
ถ้าลาออกก็ต้องเลือกตั้งใหม่เลย
หรือแล้วถ้าไม่ครบวาระถ้านอกจากลาออกเนี่ยมันจะมีอย่าง
ถือว่าทุกคนหมด ผมไม่มีสิ
อื่นไหมก็ต้องลาออกเองสถานเดียว
มัน มีวิธีการมันมีคือลงชื่ออะไรพวกนี้ซึ่งพี่ว่ามันก็ไม่เคยมีใครทำหมายความว่าสโมสรสมาชิกต้องลงชื่ออะไรเงี้ยมันเป็น
โหวตออกเลยไม่เคยมี คัดค้าน
มันเป็นระเบียบเยอะซึ่งพี่ก็ได้ยินมาแต่ไม่ถ่องแท้ก็พูดไม่ได้
แปลว่า ถ้าทฤษฎีไม่ครบเทอมเนี่ยคือทางออกเดียวคือการลาออกเอง
ถูกต้อง
ของทั้งทีม
นายกคนเดียวก็จบแล้ว
อ๋อถ้านายกประกาศลาออกคือก็ไปกันหมด
ใช่เพราะเลือกตั้งมาก็เป็นนายกไง
อ่า
แต่ว่าอย่างสภาลาออกมันแต่งตั้งได้ระเบียบมันเขียนไว้
อ่า ใครออกไปก็เอาคนใหม่มาแทน
ใช่แต่ว่าถ้านายกออกอ่ะนายกออกอ่ะสภาก็หมดอำนาจไปหมด
โอ้
อันนี้วิเคราะห์นะย้ำเฉยๆนะวิเคราะห์เองนะ
เดี๋ยวดูว่านอสตาดับเบิล
ซึ่งไอการไม่ครบเทอมเนี่ยการลาออกเนี่ยมันก็อาจจะเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาสุขภาพก็ได้
<laughs>
ใครจะไปรู้ล่ะ
นี่ไม่ ได้กักไว้ไม่ได้แบบว่าชี้ช่องนะ
ก็ไม่ได้ชี้มา <laughs> เอาบอกว่าเฉยๆ
<laughs> หรือว่าแบบว่าภารกิจ
แต่พี่ว่า เขาไม่ออกง่ายๆหรอกเพียงแต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันก็หนักหน่วงนะ
ครับ ใช่แต่ถ้าผ่านไปได้ล่ะเหมือนว่าช่วงนี้บอลลงบอลหรือถ้ามันเคลียร์กันได้เอามันเตะได้มันพอจะมีไอ้เงินที่เขาสัญญาให้แต่ละทีมได้ครบเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ปีนี้มันพอเอาตัวรอดไปก่อนปีหน้ามันต้องทำแบบไหนให้มันไม่มีปัญหาแบบนี้อีก
อ่า ก็ถ้ามันผ่านไปได้มันก็ดี
อืม
มันผ่านไปได้ก็ดีหมายความว่าถ้าฟุตบอลกลับมาเตะแล้วมันบูมมันมีรายได้มันมีสิทธิประโยชน์เข้ามาการจัดการแข่งขันมันโอเคพี่ว่ามันก็มีเหตุและผล
อืม ครับ
ไอ้ดราม่ามันก็จะน้อยลง
อ่า
ทีมชาติมันมีผลงานที่ดีขึ้นอะไรมันก็โอเคเข้าใจไหม
อ่า ครับ
แต่เนี้ยมันยังมีเรื่องฝุ่นใต้พรมอีกเยอะที่เราไม่รู้ที่พี่บอกอ่ะ
ซึ่งพี่เบิร์ดรู้แต่ว่ายังไม่อยากพูด
คนในวงการเขาก็รู้บางทีมันเป็นเรื่องที่ค้างมาจากยุคที่แล้วอ่ะ
<laughs> อ่า
อีกเยอะ
ครับนะฮะก็
อืม
รอลุ้นอย่างเดียว <laughs> ได้เดี๋ยวช่วงสุดท้ายวันนั้นดูเซาสแตนพี่เบิ้ลก็คุยกับคุณประวินมา
เออเออ ครับอืม
รู้สึกมีคำถามที่อยากถามอีกเยอะไหมฮะและหลายคนแซวว่าเอ๊ะพี่เบิ้ลไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะบางคำถามเนี่ย
คือพี่บอกอย่างนี้พี่พูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะคุณประวินเขาก็ไม่อยาก
<laughs> พูดเยอะในประเด็นใช่ไหม
ให้มันรุนแรงไปกว่านี้อ่ะ
คือก็แปลว่าสิ่งที่พี่เบิ้ลถามพี่เจถามหรือว่าคุณประวินตอบเนี่ยมันก็เหมาะสมในการพูดครั้งนั้นละ
อืม ใช่คือเอากันตรงๆอ่ะแม็กถ้าสมมติเขาพูดมันก็เป็นการพูดฝั่งเดียวถูกไหม
ถูกต้อง
แล้วมันก็เป็นการกระทืบซ้ำได้
บางใช่
ขยี้ได้แต่ว่าเขาก็ไม่ทำไงเขาก็พยายามที่จะไม่พูด
เลือกให้มันจบไป
ให้ก็เอาตรงๆก็ไปคุยในสื่อของ BG ด้วยอ่ะเขาก็เน้นคุยในเรื่องของสโมสรมากกว่า
แล้วก็ไอ้เรื่องการทำงานสมาคมคุณประวินก็บอกชัดเจนว่าก็สโมสรก็ทำงานช่วยทีมชาติช่วยสมาคมได้
ใช่ใช่
ในบทบาทนี้
ใช่
ก็คือไม่ได้ทำงานร่วมกันแต่ก็ยังมีส่วนในการขับเคลื่อนบอลไทยไปด้วยกันบทสรุปประมาณนี้แล้วกัน
ใช่ ใช่ถ้าวันนั้นเขาไปพูดอะไรอีกอ่ะมันก็กลายเป็นประเด็นใช่ไหม
หนังก็ยาวอีก
มันก็ไปเล่นกันต่อมันก็หนักเข้าไปนั้นก็มันก็เอาเป็นว่าก็ ต่างคนต่างอยู่แต่ก็ช่วยกันทำงาน
อืม อ่า
ในมุมใครมุมมันก็แล้วกัน
ครับ
เรามองอย่างนี้ดีกว่า
วันนั้นก็หลายคนก็ถามว่าแล้วมีโอกาสไหมที่คุณประวินจะมาเป็นนายกเองก็แกก็ไม่เอานะ
แกก็บอกแล้วนี่ถ้าความคิดตรงกันแต่ตอนนี้มันไม่ตรงไง
อ่า อ่า
อันนี้ถ้าใครฟังแล้วคิดดีๆเขาตอบไปแล้ว
ว่าอนาคตอ่ะมีโอกาสแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ได้
ถ้าความคิดตรงกันแต่ตอนนี้ไม่ตรงไง
อืม ก็แปลว่าที่ผ่านมามันเคยมีช่วงที่ตรงและช่วงที่ไม่ตรง
พอมันเข้าไปแล้วมันอาจจะไม่ตรงก็ได้
ต อนยืนแถลงข่าวอาจจะตรงกันอยู่
หลังจากนั้นไม่รู้เป็นอะไรถึงไม่ตรงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็บอลไทยก็ต้องรอกันต่อไปนะครับแล้วก็เชื่อว่าก็ติดตามเรียกว่าเหล่าสื่อมวลชนหรือว่าคนที่อยู่ในวงการเนี่ยมาวิเคราะห์กันได้นี่ก็เป็นแค่บทส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์นะ
ครับ ย้ำว่าเป็นมุมมองความคิดเห็นนะ
ของพี่เบิ้ลนะครับอะไรที่ถูกไม่ถูกจริงไม่จริงเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วก็ที่ทำนายไว้ว่าไม่ครบเทอมเนี่ย
ครับ เอาว่าแหมว่าทำนายเลยเหรอเอาว่าเขาคุยกันเล่นๆกันละกัน
มีทฤษฎีนี้
มีความคิดโอ้แต่มันเร็วมากเลยนะ
เดี๋ยวนะน
5 เดือนนี่จะไม่ครบี่แล้วเหรอ
ยังไม่ถึงครึ่งปีเริ่มมีทฤษฎีไม่ครบเทอมเลย
รอดู
แต่เชื่อว่าพี่เบิ้ลคิดว่าไม่น่าออกง่ายๆ
ใช่รถทัวร์อย่าเพิ่งมาดูไปก่อนใจเย็น
แล้วสุดท้ายติดตามพี่เบิ้ลได้ตรงไหนบ้างเดอะสเตเดียมแล้วหนึ่งแหละ
ก็ถ้าเดอะสเตเดียมก็จะมีวันอังคารเป็นบับเบิ้ลเวย์นะครับจะไปไหนไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแล้วก็วันพฤหัสก็แคมป์บอลไทยก็จะเอาประเด็นมานั่งพูดคุยกับคุณมดสุรเดช
ครับ และช่วงหลังนี่ไปวงการบอลนอกแล้วด้วย
จำเป็นช่วงยูโรทอล์กเฉยๆจำเป็นแต่ว่าบอลไทยหลักๆก็ฝากติดตามเพจบับเบิ้ลยิ่งรักแค่นั้นแหละ
ครับ นะฮะช่วงนี้ก็โบนัสดีก็เลยโพสต์บ่อย
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ต้องพูดเลยว่าใช่เพราะสปอนเซอร์ไม่มีมันทำให้เรามีแรงขึ้นนิดหน่อย
ครับที่เหลือก็ที่
ก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกันนี่
ได้ ที่เหลือก็ตามช่องต่างๆที่จ้างให้เบิ้ล
ช่องก็ไม่ค่อยมีแหละครับมี FM 99 แหละ
แล้วก็ BG
BG
แล้วไทยลีกซีซั่นหน้ามีคนติดต่อไหมยังฮะ
ไม่มี
และ
คือจริงๆเนี่ยคนชอบบอกว่าเป็นบับเบิ้ล BG ผมก็จะบอกว่าสโมสรอื่นจ้างผมก็ไปถ้าไปแล้วมันสบายใจจ้างไปทำงานนะไม่ได้จ้างไปเฉลี่ยนะผมก็ไป
แปลว่าถ้าปีหน้ามีทีมอื่นที่ยื่นมา
ก็แล้วไปก็ไป นี่ก็เยอะอยู่
ก็ติดตามพี่เบิร์ดได้ทุกช่องทางทั้งเพจแล้วก็ทั้งรายการ
ได้ครับ
YouTube นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เบิร์ดมากที่มาพูดคุยกันนะครับขอบคุณครับ
จ้า ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วฝากติดตามคอด้วยทุกช่องทางเหมือนกัน Facebook YouTube TikTok ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ